ตื่นเต้นดีใจเนาะ มาเหยียบแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรกเนาะ สาธุเด้อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานุ่นเนาะ คุ้มครองเนาะ เพราะว่านุ่นก็บ่เคยมาแล้ว <laughs> สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้นุ่นกะอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเดินทางมื้อวานนี่กะเกือบว่าหมดมื้อเนาะ เฮากะมาท่ารถอยู่ที่สถานีรถไฟ แล้วกะก่อนที่เฮาจะออกเดินทางมาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่เคยมาหั้นนะ แบบ <laughs> ก็มีแต่นำก้นคนอื่นหั้นแหละเนาะ เขาไปไสก็เขาน่าจะไปทิศทางเดียวติ ก็ย่างไปนำก้นเขาเนาะ เพราะว่าก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าบ่เคยมา แล้วก็มื้อวานนี่ก็มาฮอดดึกพอสมควรเนาะ แล้วก็ได้พากันซอกที่พักเนาะ ที่พักก็บ่ได้แบบเอิ้นรถแท็กซี่บ่ หรือว่ามีวินมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ที่เขาเจ้ามาถามว่าเฮาสิไปบ่อนใดบ่ เฮาสิไปพักบ่อนใดบ่เนาะ แต่ว่านุ่นก็เลือกแบบ นุ่นกับตากล้องแหละเลือกที่จะไป สิพากันไปซอกแถวใกล้ๆนี่เนาะ แต่ว่าเฮาซอกก็ด้วยความที่เฮาบ่ฮู้หั้นแด่แหละพี่น้อง ก็คือเกือบว่า 2 ชั่วโมงเนาะ พากันย่างเลาะแถวนี้ก็คือแบบมันเป็นตึกเป็นจั่งนี้นะ แล้วก็เฮามาฮอดมื้อวานนี้ แล้วเฮามาฮอดมันดึกเนาะ มันฮอด 8 โมงแล้ว บัดนี้เฮาก็มาซอก ซอกหยังก็บ่มีหยัง โอ้ แบบฮ้านแถวนี้เขาเจ้าก็ปิดเนาะ ข้าวก็บ่ได้กินเนาะ ดีแต่ว่าห่อข้าวมาแต่เฮือนเนาะ ห่อข้าวมีแต่ข้าว บัดนี้จำเป็นเนาะ เลาะซอกอันเป็นขนมเป็นหยังกินฮองท้องไปเลยนะมื้อวาน แล้วก็ตื่นเช้ามื้อนี้ก็จึงว่าพากันซอกกินข้าวเนาะพี่น้อง ก็คือเมื่อกี้นุ่นก็ได้ย่างออกไปซื้อปี้รถเวียงจันทน์หนองคายเนาะ เวียงจันทน์หนองคาย เพราะว่านุ่นเบิ่งจากเวียงจันทน์กรุงเทพฯหั้นนะ ค่ารถจะแพงกว่าเวียงจันทน์หนองคายเนาะ ว่าเวียงจันทน์กรุงเทพฯหั้นตกอยู่ 900 บาทเนาะ ถ้าว่าเฮาขี่รถจากเวียงจันทน์ไปฮอดหนองคายนี่ สองคนมีแต่คนละ 60 บาทเนาะ แล้วก็เฮาไปต่ออยู่หนองคายก็ตามที่นุ่นเบิ่ง ตามที่นุ่นศึกษาแหละ หนองคายกรุงเทพฯหั้นนะ มีแต่คนหนึ่งประมาณ 600 บาทเนาะ แล้วก็เฮาขี่อยู่นี่ไปก็ 120 เนาะ น่าจะตกประมาณ 700 ปลายเนาะ คันว่า 600 ปลายบ่ หรือว่าแนวใด สองคนประมาณนี้เนาะ ຫຼຸดลื่นกันหลาย ก็เลยแบบว่าประหยัดเท่าที่ประหยัดได้ เพราะว่าเฮาอยากไปเที่ยวบ่อนที่เฮาอยากไป เฮาต้องไปให้ฮอดหั้นนะ เพราะว่าคันว่าจ้างตั้งแต่พี้ไปสองคนก็ตกประมาณ 1,800 แล้วเนาะ แล้วก็เลยแบบ เอาแบบว่าเที่ยวหลายบ่อนดีกว่าเนาะพี่น้องแบบเราจะได้เห็นหลายบ่อนหลายที่ไป ตามทางหาประสบการณ์ใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็ พี่น้องอย่าลืมติดตามชมในการเดินทางของนุ่นว่านุ่นจะเจออุปสรรคหยังแด่เนาะแล้วก็คอยแบบ คอยช่วยเหลือนุ่นโดยการเบิ่งคลิปวิดีโออย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องแล้วก็นุ่นก็ สิได้ออกเดินทางประมาณ10โมงเนาะตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างทางท่ารถอยู่เนาะเพราะว่า สิออกประมาณ10โมง10โมงปลายนิดๆนี่แหละคันว่ามีคนโดยสารเฮาน่าจะออกก่อนนั่นแหละแล้วก็เลยพาพี่น้องมา เปิดคลิปวันนี้เนาะแล้วก็มาเบิ่งตลาดเช้าในยามเช้าเพราะว่ามาพากันมาซื้อของกินเด้เนาะ ตอนนี้คือนุ่นสิได้ย่างไปขึ้นรถแล้วเนาะ เพราะว่า คนขับรถบอกว่าถ้าเต็มแล้วคือเขาจะออกเลยตอนนี้รถอุดรกำลังสิออกแต่ว่า เฮาสิไปขึ้นรถหนองคายเนาะ เมื่อกี้ลืมซื้อปี้อุดรเนาะ ได้มาซื้อปี้หนองคายเลย นี่จะเป็นรถคันนี้เลย รถไทยเนาะ โดยตอนนี้คือเฮาสิได้ขึ้นรถแล้วเนาะคันว่าคนเต็มก็คือเฮาสิได้ออกไปเลยหั้นนะ พาสปอร์ตของเราออกมา เอาพาสปอร์ตเอาออกมาเลยเนาะ เอาตากล้องเจ้า
เมื่อไรเฮ็ดเวียกเฮา เบิ่งหมาให้แม่นี่เด้ออย่าสิปล่อยหมาแม่เด้อ
ตอนนี้ขึ้นมานั่งรถ รถเมล์แล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยขึ้นรถแล้วก็ซอกบ่อนนั่งเนาะก็จะมีเบอร์บ่อนนั่งดีดักเนาะอันนี้ของนุ่นกับตากล้องก็อยู่นำกัน นี่คนก็ยังบ่หลายเทื่อ เพราะว่า เดี๋ยวรถอันอุดรออกไปก่อนแล้วก็รถหนองคายจึงสิได้ออกเนาะ เดี๋ยวเราก็สิได้ท่าฮอดโมงจึงได้ออกเนาะ10โมงปลายหน่อยหนึ่งแล้วจึงได้ออกเนาะ บรรยากาศภายในรถ ก็จะประมาณนี้เลยคนบ่หลายเทื่อ ขึ้นรถเมล์ครั้งแรกเนาะ นี่ตอนนี้นุ่นก็ได้เริ่มออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือเราออกเดินทาง10โมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะนี่สิเปลี่ยนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ10โมงปลายหน่อยหนึ่ง เราก็เริ่มออกเดินทางแล้วนี่ เดินทางด้วยรถเมล์ไทยเนาะ นี่บ่ฮู้ทาง มันจะขึ้นรถมาแล้วก็ เพิ่นพาไปทางไหนก็ไปทางนั้นเลย จะออกไปขัวมิตรภาพเนาะ
แท็กซี่นี่ อยู่แถวนี้ก็มองไทย
อ๋อเรือนแถวนี้เนาะงาม โอ้โห ตอนนี้ เขาสิไปจำกาก่อนจำหนังสือ ผ่านแดนมาครั้งแรกยังไม่ได้จำเลย <laughs> ครั้งแรกเนาะ นี่จะเป็นภาพบรรยากาศในการจำกาของเราเนาะคนหลายแฮง นี่พี่น้องตอนนี้คือนุ่นจำกาออกมาเป็นที่ห้อยเนาะเป็นจำกากาแรกเลย <laughs> หน้าคือ <laughs> โอ้จำได้แล้วเนาะแล้วก็เมื่อกี้ลืมถ่ายบ่แม่นลืมแบบบ่ได้ถ่ายบรรยากาศอยู่ภายในเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายอะนะ แล้วก็เราก็สิมาขึ้นรถอีกรอบนึงตอนนี้นุ่นก็ได้ผ่านแม่น้ำโขงหรือน้ำโขงของเราเนาะดิ โอ้โห กว้างแฮงเนาะอยู่พี่ โอ้ ขัวมิตรภาพไทยลาว
นี่เหรอ ว่าพญานาคพญานาค
วัตถุเป็นหลักพุ่นได้นี่
นี่มา
นี่งามเนาะ
เห็นเลย
นี่จะเข้าไทยแล้วบ่คือว่ามีธงไทยมาแล้ว
น้ำจม
เข้าไทย
เข้าไทยแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยแล้วติ โดยพี่น้องตอนนี้คือนุ่นก็ได้ ผ่านด่านไทยเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือนุ่นก็ได้ มาจ้ำกาเนาะเพิ่นก็จะจ้ำกาให้เราแบบนี้เลยเป็นกาที่แบบ ครั้งแรกแท้ๆแบบตื่นเต้นแฮงเนาะทำอิฐหันนุ่นเข้ามาแล้วนุ่นไปจ้ำกาแล้วเข้ามาแล้วแบบ นุ่นคิดว่าคันว่านุ่นผ่านแล้วตากล้องนุ่นตากล้องหันบ่ผ่านแล้วนุ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนุ่นมายืนอยู่หันอยู่แล้วโดนมาก็ผ่านเนาะแล้วเพราะว่าเฮาสิไปเที่ยวแล้วก็มีคนแนะนำแหละ คนที่แบบเขาเจ้าอยู่ข้างนอกเนาะเวลาเขาเขียนอีหยังบ่ครบเนี่ยเราสามารถไปถามมันเขาเจ้าอยู่เคาน์เตอร์ได้เลยหั้นน่ะนุ่นก็เขียนบ่ถูกสองเทื่อเนาะสองเทื่อแล้วก็นุ่นก็ไปถามแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้เขียนให้ละเอียดอันนี้อันนี้เนาะแล้วก็ มีแต่ว่านุ่นก็เขียนละเอียดเพราะว่านุ่นจะจ้างเขาเจ้าเขียนกะ10 บาทเนาะ10 บาทประมาณนี้นุ่นบ่ได้จ้างเนาะนุ่นเขียนเองแล้วก็ตอนนี้ก็เขียนผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตื่นเต้นดีใจเนาะมาเหยียบแผ่นดินไทยเป็นครั้งแรกเนาะสาธุเด้อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานุ่นเนาะคุ้มครองเนาะเพราะว่านุ่นก็บ่เคยมาแล้วก็ สิไปไสต่อนี่ <laughs> แต่ว่าก็ยังท่ารถเมล์เพิ่นนั่นสิพาเราออกไปจอดสถานที่ อยู่หนองคายแล้วก็เฮา มื้อนี้เฮาน่าจะบ่ฮอดกรุงเทพเบิ่งทรงน่ะคือสิบ่ฮอดเพราะว่าตอนนี้ก็สิฮอด1 โมงแล้วแล้วก็เฮาก็หากาจ้ำกาผ่านด่านเนาะก็เฮาขี่รถโดยสารก็บ่แม่นแต่เฮาคนเดียวก็มีหลายคนหั้นน่ะก็เลยได้ท่ากันเนาะบางคนอาจจะบ่ผ่านนุ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะ แล้วนุ่นผ่านแล้วนุ่นก็ดีใจเนาะเดี๋ยวอีกหนึ่งเฮาก็สิออกเดินทางต่อเนาะพี่น้องไปกันเลยเนาะ นี่ตอนนี้เฮาก็เข้ามาที่ เมืองหนองคายเป็นที่เรียบร้อยเนาะป้ามีพญานาคกลางหนทางวันนี้ อ๋อเมืองหนองคายเนาะติดกับลาว เป็นเมืองที่ใหญ่เนาะมันเข้ามานี่ก็ ส่ำเวียงจันทน์เนาะ เข้ามาไทยแล้ว เนาะพี่น้องตอนนี้คือนุ่นมาฮอดที่คิวรถเนาะหรือว่าบขส.หนองคายเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วตอนนี้ก็สิพากันไปซอกกินข้าวกินน้ำก่อนเพราะว่าเฮายังบ่ได้กินข้าวสวยเลยตอนนี้เป็นเวลา12 โมง12 โมงปลายแล้วเนาะแล้วก็ยังหลายชั่วโมงอยู่ก่อนที่รถสิออกเดินทางหั้นน่ะก็เลยแบบ สิได้ท่าเนาะแล้วก็สิได้เลาะลิ้นแถวนี้แหละตอนนี้คือสิพาพี่น้องไปเลาะร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะพอดีเมื่อกี้ไปผิดร้านเพราะว่าบ่ฮู้ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวหยังแด่อุ้ย
ไก่เตี๋ยวหมูเตี๋ยวไก่
เตี๋ยวหมูเตี๋ยวไก่ลูก
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหยัง ไก่บ่
มีหมูมีไก่นะ
เอา
ขาย
เอา
ไก่
เอาหมู
เอาเป็นหมูน้ำตกเนาะ
โดย ข้าวมันไก่หนึ่ง
ไก่กับก๋วยเตี๋ยว
โดย สองอย่าง สั่งแล้วเราก็นั่งรอเลยสิคะ <laughs> รออะไร ไปห้านมีบ่อ่าน <laughs> เอาจะเอามาถามเอา มันง่ายดี <laughs> นี่จ้านี่จ้านี่จ้าก๋วยเตี๋ยวของเรามาแล้วเอออันนี้แหละก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง แบบนี้ <laughs> โอเคก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะ เห็นอยู่โทรทัศน์เป็นแนวนึงกินแล้วน้ำใสเนาะอันนี้เป็นครั้งที่สองของการกินก๋วยเตี๋ยวของนุ่นเนาะว้าน่าแซ่บสุด โอ้โหเส้นเล็กด้วย เดี๋ยวจะปรุง มาเครื่องปรุงต้องครบพริกไทยบ่ขาดบ่ได้เนาะ ขอบใจ นี่ของตากล้องของเราเนาะก็คือคนชอบกินข้าวเนาะก็แบบนี้นั่นแหละ <laughs> ไปใส่ต้องกินข้าวเนาะ นี่ โอ้ เผ็ดใส่ไปเลย แล้วนี่แหละก๋วยเตี๋ยวพี่น้องนี่ ของแท้เนาะ ของแท้แบบนี้แหละ จะม้างร้านเขาหรือเปล่า <laughs> ตก <laughs> มีคนยิ้มอีก <laughs> มี กำลังอันนั้นอยู่โอ้โห <laughs> เกรงใจ จะม้างร้านเขาแล้วหนึ่ง <laughs> โอ้ยมันต้องอยากตกแท้ๆปะเนี่ยปล่อยมันตกเกาะ เอ๊ะ น้ำปลาเอา น้ำปลาอยู่ไทยมันคือบ่คืออยู่ลาว เนาะ คือบ่คือก็กิน เพราะของแท้ได้อยู่ไทยแล้วเด้ เฮายังกินของปลอมอยู่ <laughs> อื้อหือครบแล้วนะ จะลองชิมดูก๋วยเตี๋ยว ไก่ของเฮาเนาะ เห็นเขากินแบบเขาใส่เผ็ดๆอะนะคือสิแซ่บอยู่แต่ว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้ อื้อหือ แบบนี้สิ แซ่บหลาย มาเด้อกินข้าวมาเด้อ แซ่บ ต้องแบบนี้ เส้นเล็กด้วย กะปิมาก พริก แล้ว อร่อยมาก เนาะตอนนี้คือพี่น้องนุ่นก็ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนเพราะว่าตากล้องของเราก็หิวข้าวเนาะแล้วก็ กินข้าวแล้วแล้วเราสิไปซอกซื้อซิมโทรศัพท์เนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ นี่พี่น้องกินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อย บ่แซ่บปานใดเนาะจนยังได้ถ้วยเนาะแล้วก็ จานข้าวเราก็ยังเหลือแต่แบบเหลือแต่จาน เดี๋ยวเราสิมาเช็กบิลเอื้อย ไล่เงินแด่ ไล่ตังค์ด้วย <laughs> ถึงเท่าใด
120 บาท
120 100ว่ะอันนี้ก็แม่นใบร้อยอยู่
เอาไป100นะ
Bye bye. Thank you for all.
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจ ไปครับ วันไหนเขาเจ้าขายซิมโทรศัพท์
อ๋อซิมต้องไปตรงข้างนครชัยนะคะ
อ๋อโดย
ตัวนครชัย
ข้ามไปฝากพุ่น
ไม่ตรงนี้แหละ จะมีร้านขายของชำอยู่เหรอมีขายซิมขายเบอร์เติมเงินได้หมด
อ๋อ อ๋อโดย ขอบใจเด้อ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เรากินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นุ่นก็สิ พาพี่น้องหั่น ไปซอกซิมโทรศัพท์เนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะแล้วก็เมื่อกี้ว่าสิไปซอกซิมโทรศัพท์ก่อนแต่ว่าหิวข้าวต้องไปกินข้าวก่อนเนาะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ นี่ บอกกันได้ว่า ซิมเท่าไหร่ดีนุ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะลืมถามหลายๆคนเนาะ
อะไรคะ ซื้ออย่างค่ะ
ซื้อซิมโทรศัพท์ มีไหม
เอาเลยค่ะ
นี่ตอนนี้นุ่นก็ได้เปลี่ยนซิมมา
โอเค
เป็นซิมไทยแล้ว
พี่เอาซิมลาวให้แล้วนะ
อ๋อโดย
ส่วนนี้กับเบอร์ข้างล่างโอเคเดี๋ยวพี่จะได้สมัคร
เดี๋ยวสิลืมกวดเบิ่งเบอร์เนาะใด
ดอกจัน102จ้า
อ๋อ ดอกจัน102แต่ต้องเอาไว้ <laughs> เดี๋ยวบ่ฮู้เบอร์ตัวเอง ตอนนี้เราก็ได้ซิมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็เล่นโทรศัพท์ได้แล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้คือนุ่นก็สิมาท่ารถ จากเดี๋ยวนี้จนฮอด 7:30 พู้นแหละสิออกเดินทางเนาะดนก็สิได้นั่งเลาะลิ้นแถวนี้แหละท่าเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะถือว่านุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ คลิปหน้านุ่นก็สิน่าจะฮอดกรุงเทพแล้วติดตามกันยาวๆว่านุ่นสิพาพี่น้องไปไสแล้วก็สิได้ไปเล่นไสแด่หั้นน่ะเนาะ บ๊ายบาย